หลวงพ่อโหน่ง
เรียกแล้วเรียกเพื่อนแล้วเรียกเพื่อนแล้ว
นะครับสุพรรณบุรี นะครับซึ่งเป็นสายพุทธในสมัยก่อนนั้น เขาเรียกว่าพระเกจิอาจารย์ดังเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นกสิณ นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นกสิณ โดยเฉพาะหลวงพ่อโอภาสี
เรียกเพื่อนแล้วเรียกเพื่อนแล้ว
นะครับหลวงพ่อเปิ่นก็ไปศึกษาเราเรียนเป็นศิษย์เอกนะครับหลวงพ่อโอภาสี
หนุมานหนุมาน
เล่นเตโช นะครับกสิณไฟ นะครับกสิณไฟเพราะฉะนั้น ตามที่หลวงพ่อเปิ่นไปศึกษาเราเรียน นะครับท้ายสุด พระเดชพระคุณพ่อเปิ่นเนี่ยได้ไปธุดงค์ นะครับหาประสบการณ์ไปลองวิชาครับ ในภาคหนึ่ง ภาคเหนือนะครับภาคอีสาน นะครับตลอดจนไปถึงภาคใต้ นราธิวาสตรัง ดินแดนที่ว่าดุร้ายนะครับตรง มาแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะครั้งสุดท้ายนี่นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี นะที่ไปเจอค้นพบคนฟัง พบเรื่องเสือเพ่นเรื่องเสือสมิงนะครับโดยเฉพาะป่ากาญจนบุรี นะภาคระหว่างเทือกเขาตะนาวศรีนั้น เขาเรียกว่าเป็นป่าหลงดงติดป่าที่อันตรายแต่หลวงพ่อก็ไปลองวิชาครับ นะเข้ากรรมฐานนะเล่นกสิณต่างๆนั้นจนกระทั่งทุกเสือช้างต่างๆนั้น ต้องสิโลราช นะ
ใกล้เวลาละใกล้เวลา
แม้แต่เสือนี่ ยังสามารถต้องสงบให้กับหลวงพ่อเปิ่น เพราะฉะนั้นต้นตำรับเสือเพ่นนี่แหละซึ่งเป็นตำนานของหลวงพ่อเปิ่นนะครับที่ทำให้ทุกคน นะครับได้รับการไว้วางใจนะทั้งด้านการอยู่ยงคงกระพัน นะครับทั้งเมตตามหานิยมนะครับจึงเป็นต้นตำรับนะต้นตำรับนะเสือเพ่นของประเทศไทย ครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างประเทศ นะครับที่เดินทางมาจากประเทศจีนจากไต้หวันประเทศสิงคโปร์มาเลเซีย นะครับเดินทางมาแต่ละวันไม่ใช่แต่ละอาทิตย์ฮะแต่ละวัน โดยเฉพาะเขาเรียกว่าบุญญา นะครับที่เคยสร้างไว้กับหลวงพ่อเปิ่น นะครับร่างกายและสังขารของเรานั้นคือธาตุดินน้ำลมไฟครับ แต่จิตวิญญาณนั้นของเรายังอยู่ครับ นะ ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า มีสวรรค์ ชั้นพรหม16ชั้นอรูปภพอีก16ถ้ายังไม่ไปนิพพานเสียก่อน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเปิ่นยังอยู่กับเราครับ จิตวิญญาณจิตความรู้สึกครับ นะเวทนาสังขารวิญญาณเนี่ยตัวสี่ตัวนี่นะ กับพวกเราสวรรค์หกก็ยังมีรถเสียงแบบเรานี่แหละครับเพราะฉะนั้นขณะนี้หลวงพ่อเปิ่นอยู่กับพวกเราครับ นะ ซึ่งอยู่กับลูกหลานที่มีจิตใจมั่นคงขออย่างเดียวว่าอยู่กับหลวงพ่อ นะอันหลวงพ่อมีจิตใจมั่นคง ต้องยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสาธารณะ ครับสารณะอื่นไม่มีอีกแล้วนอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ที่พึ่งอื่นไม่มีนอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่หลวงพ่อเท่านั้นนะครับขอท่านได้เคารพครับกอดนอนระลึกถึงหลวงพ่อเปิ่นไว้ นะท่องคาถาไม่ได้นึกถึงหน้าหลวงพ่อเปิ่นไว้ ระลึกถึงเสือไว้ครับเสือนี่คืออิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ครับคนไหนที่แสดงออกได้เลยครับนั่นถือว่าอยู่ในขั้นปีติภาษาพระเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นปีตินะครับอุชงห้า อาจจะแสดงออกด้วยตัวลอยบ้างออกอิทธิฤทธิ์บ้างการดิ้นการเต้นการเก่งอยู่ในปิติทั้งครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ใช่หลอกลวงครับและขอให้ท่านได้จิต